สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับ เปิดราคางัวหน้าคอกนะครับเป็นโคมแม่ลูก ลูกตัวเมียนะครับเป็นลูกสาว SK520 นะครับ ใบหลอดครบนะครับเป็นลูกตัวที่2นะครับ สถานะของแม่ตอนนี้นะครับท้องว่าง แม่ลูกสีเข้มๆนะครับ แดงเข้ม น่าเลี้ยงครับ เปิดราคา เบาๆนี่ครับ โคมนี่นะครับสำหรับท่านใดที่ตามหา งัวแม่ลูกไปเลี้ยงนะครับแล้วก็ลูกตัวแม่อย่างดีเลย ราคาบ่แพง ไผทันก็ทันครับคลิปนี้ นี่ครับแม่ลูกลูกตัวแม่ ฟังราคานะครับนี่ครับแม่ลูกลูกตัวแม่โคมนี่ ไผทันก็ทัน แม่ลูกลูกตัวเมีย ถ่ายแม่สูงประมาณ1.40 เมตรนะครับตัวนี้นี่ครับเบิ่งถ่ายเบิ่งดากเครื่องดำดีทั้งแม่ทั้งลูกนะครับแข้งขาดี เปิดราคาไว้ที่นี่ครับ 69,000 บาทนะครับ แม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ 69,000 บาทนะครับ สำหรับท่านใดตามหางัวไปเลี้ยงนะครับถือว่าคุ้มค่าครับโคมนี้ ตอนนี้ก็แม่ท้องว่างนะครับอีกบ่กี่เดือนนะครับอีกบ่กี่มื้อ นี่ละแม่ขึ้นกับผสมตัวใหม่ได้อีกนี่ครับ เหมาะขนาดเลยนี่ครับแบบนี้ละ พอไปเลี้ยงนะครับสำหรับเกษตรกรหรือ ท่านที่กำลังศึกษาหรือกำลังคิดจะเลี้ยงงัวมือใหม่นี่ครับเหมาะขนาดเลย นะครับซื้อโคมแม่ลูกไปบ่ผิดหวังนี่ครับ ก็แนะนำเลยนี่ครับสำหรับมือใหม่ หรือท่านที่ กำลังศึกษาคิดว่าจะเลี้ยงงัวนะครับเพราะว่าเรามีเงินมาก้อนหนึ่งนะครับซื้องัวตัวหนึ่ง นี่ละออกแม่แพร่ลูกออกมาก็คือกำไรทั้งนั้นเลยนี่ครับ น่าลงทุนนี่ครับ เอาเงินฝากธนาคารไว้ก็ นี่ครับดอกเบี้ยส่ำเก่า อันนี้ฝากไว้จัก 3-4 เดือนนี่ลูกใหญ่ขึ้นนะครับแม่ก็ผสมทองอีกแล้ว กำไรเห็นๆเลยนี่ครับเอา คุ้มค่านี่ครับไผโทรก่อนก็มีสิทธิ์ได้ก่อนครับเด้อโคมนี้นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นี่ครับกดติดตามนี่ครับ เป็นกำลังใจให้ทั้งช่องนี่ครับเพื่อจะหางัว หรือท่านใดที่สนใจที่จะต้องการซื้อขายงัวนะครับก็ โทรปรึกษานี่ครับหรือท่านใดต้องการ ติดต่อโฆษณานะครับก็โทรมาเบอร์ผมก็ได้ครับเบอร์ 086-874-8829 นะครับ แต่โทรมาเบอร์งัวนี่ก็คือเบอร์ของหมอลอนครับเด้อเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้นี่ครับ เบิ่งลูกเพิ่นครับนี่ครับ เนื้อหนังลูกนี่ครับวัย3 เดือนนะครับนี่ ลูกสาว SK520 นะครับ พันธุกรรมเพิ่นนี่ครับดีนี่ครับเนื้อหนังมาแล้วเฮาก็3 เดือน เครื่องก็ดำแม่ก็สวยสมส่วนนี่ครับถือว่า เหมาะแล้วครับแม่นี่นี่ครับเอา เบิ่งกันชัดๆเลยนี่ครับกกหางช่วงท้ายพ่วงหาง แม่ก็สดดีลูกก็สดดีนี่ครับ น่าลงทุนครับนี่ครับตัวนี้น่าเลี้ยง งัวงามน่าเลี้ยงอยู่นี่ครับเหมาะเลย ลูกกับลูกตัวแม่อย่างดีสำหรับท่านใดที่จะเลี้ยงแบบยาวๆครับกำไรล้วนๆเลยล่ะนี่ครับ เหมาะขนาดเลย นี่ล่ะเบิ่งเอาครับเบิ่งซอยกันพิจารณาเบิ่งนี่ครับ อันสำคัญไผโทรก่อนก็มีสิทธิ์ได้ก่อนนะครับเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ